เมื่อวานนี้ทางกระทรวงวัฒนธรรมนะครับก็ได้ ผลิตหนังสือออกมาชุดหนึ่งนะครับเป็นหนังสือพระมหากษัตริย์ไทยแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์10 รัชกาลฉบับการ์ตูน
นี่ นี่
ฉบับการ์ตูนนะฮะ
นี่ อยู่ในมือนี่แหละฮะ
ใช่ฮะ ซึ่งก็เป็นหนังสือที่จะแจกจ่ายไปยังโรงเรียนห้องสมุดสถาบันอุดมศึกษาต่างๆเพื่อให้นักเรียนนักศึกษาและประชาชนได้อ่านเพื่อค้นคว้าหาความรู้นะครับ จัดทำหนังสือนี้ในรูปแบบของหนังสืออีบุ๊กนะครับหมายถึงว่าหนังสือที่ท่านสามารถไปอ่านออนไลน์ได้ แล้วก็จะมี10 รัชกาลนะครับจัดพิมพ์ออกมาเป็นแบบการ์ตูนเป็นลายเส้นท่านผู้ชมดูฮะ
อืม
วันนี้กระทรวงวัฒนธรรมนะฮะได้ส่งมาให้เรา5 เล่ม
ครับ
ได้ส่งมาให้เรา5 เล่มนะฮะ
นี่
มาส่งมาให้เราเพื่อที่ให้เราส่งให้กับคนดู
ใช่
5 ท่าน
ห้าท่าน
ดูเนี้ย
ข้างในลายเส้นเป็นอย่างนี้ ผมลองเปิดมาสักหน้าหนึ่ง
งดงามไหมฮะ
สวยเปิดมาก็น่าอ่านเลย
ใช่
เห็นไหมฮะ
แล้วก็จะทำเป็นการ์ตูนช่องๆแบบนี้ท่านผู้ชมฮะ
ใช่ครับ
เห็นไหมฮะ นี่
คือเด็กๆอ่านได้ไม่เบื่อ
ดูไหมฮะ เป็นช่องๆมีรายละเอียด ตามพระราชกรณียกิจของแต่ละพระองค์นะฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็มีคำบรรยาย นี่ฮะ10 รัชกาลนะครับ10 รัชกาลก็มีรัชกาลที่1สร้างบ้านแปลงเมืองรัชกาลที่2ฟูเฟื่องวรรณกรรมรัชกาลที่3เลิศล้ำเศรษฐกิจรัชกาลที่4แนวคิดอารยะรัชกาลที่5วัฒนะสู่สากลรัชกาลที่6มากล้นการศึกษารัชกาลที่7ประชาธิปไตยรัชกาลที่8นำไทยสามัคคีรัชกาลที่9นะฮะ รัชกาลที่9พระบารมีเปี่ยมล้นและรัชกาลที่10ประชาชนเปี่ยมสุข
อืม
นี่สารบัญ10 รัชกาลครับ10 รัชกาลผมเปิดดูแล้วนะฮะ ผมเปิดดูแล้วเริ่มตั้งแต่สัญลักษณ์เลยอธิบายตั้งแต่สัญลักษณ์ประจำพระบรมราชจักรีวงศ์นะครับ
อืมอืม
แล้วก็มี คำนำของท่านรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมคุณอิทธิพลคุณปลื้มมีคำนำของท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรมคุณยุพาทวีวัฒนกิจบวรนะครับ ท่านปลัดกระทรวงคุณยุพาเนี่ยได้เขียนเอาไว้คำนำนะฮะพุทธศักราช 2525 ในโอกาสที่กรุงรัตนโกสินทร์ครบ 200 ปีรัฐบาลกำหนดให้เฉลิมพระเกียรติถวายพระราชสมัญญามหาราช แด่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะครับ ตอนนั้นรัชกาลที่1ยังไม่ได้เป็นมหาราชนะครับพอ 2525 นะครับก็มีการเฉลิมพระเกียรติพระองค์ท่าน ให้เป็นมหาราชนะครับปฐมบรมกษัตริย์แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์และกำหนดให้วันที่ 6 เมษายนของทุกปีเป็นวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชและวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์เพื่อถวายเป็นราชสักการะสืบมาตราบปัจจุบันมีพระมหากษัตริย์ที่ทรงพระปรีชาสามารถในทุกด้านนะครับ แล้วก็ท่านปลัดยุพาก็อธิบายมาถึงประวัติศาสตร์ก็ทำให้ กษัตริย์ในราชวงศ์จักรีนะครับมีมหาราชอยู่3พระองค์
ครับ
3พระองค์ รัชกาลที่1รัชกาลที่5และรัชกาลที่9ข้างในมีรายละเอียดท่านผู้ชมฮะมีความหนาแบบนี้นะฮะ สวยมากน่าดูมากนะครับ ให้มา5เล่มนะเราจะไม่เก็บไปเลยฮะ
ครับ
กระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยอยากจะมอบให้กับท่านผู้ชมนะฮะที่ติดตามชมรายการอยู่ตอนนี้ ขอให้คุยข่าวเข้ามาและส่งมาที่ SMS เบอร์อะไรนะทีมงานขึ้นเบอร์ SMS มา คุยข่าวและส่งมานี่ฮะ
464 2777
464 ใช่ แล้วก็วงเล็บนะ กระทรวงวัฒนธรรมหรือวงเล็บสั้นๆว่าวทก็ได้
อืม
นะฮะหรือวัฒนธรรมก็ได้
ครับ
แต่ขอให้คุยข่าวเข้ามานะฮะ ขอให้คุยข่าวเข้ามาและเราจะคัดสรรนะครับท่านที่คุยข่าวเข้ามาดีๆแล้วก็วงเล็บมาถูกต้องและมอบหนังสือนี้5เล่ม
อืม
นะให้คนละเล่มคนละเล่ม
ครับ
5ท่าน
5ท่านนะฮะ
หนังสือนี้ไม่มีขายนะฮะ
ไม่มี
ไม่มีขายฮะ
ถ้าจะอยากได้ต้องไปดาวน์โหลดใช่ไหมฮะ
ใช่ โอ้ดีมากเลยนะฮะ และช่วง อย่างเนี้ย ช่วงรอยต่อระหว่างรัชกาลเนี่ยรัชกาลที่9มารัชกาลที่10ท่านผู้ชมดูฮะ เขาก็จะให้รายละเอียดไว้นะฮะหนังสือนี่นะฮะพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เสด็จสวรรคตในวัน พฤหัสบดีที่ 13 ตุลาคม 2559 เวลา 15:52 น.ขณะพระชนมพรรษา 89 พรรษา ทรงดำรงสิริราชสมบัติ 70 ปี แล้วก็มีรายละเอียดฮะ แล้วก็ต่อรัชกาลใหม่
ครับ
โอ้โหแบบดีอ่ะ แล้วลายเส้นก็งดงาม
อืม
เขียนข่าวก็คุยข่าวเข้ามาท่านผู้ชมฮะแล้ววงเล็บนะวัฒนธรรมหรือกระทรวงหรือกจุดวทก็ได้นะฮะ เราจะลองดูซิจะถ้าเกิดให้ตัวย่อเนี่ยจะ
เบอร์นี้นะ
เขียนตัวย่อของกระทรวงวัฒนธรรมถูกไหม นะวทเนี่ยทตัวไหน ทตัวไหนนะฮะ ถ้าเขียนถูกต้องตามกฎกติกาเราก็จะคัดสรรแล้วก็ส่งให้
ครับ
นะครับผมเนี่ยยังอยากจะเก็บไว้เลยนะฮะ
แต่ไม่เก็บ
มันเก็บไม่ได้
เพราะมีแค่5เล่ม
มีแค่5 เล่ม
มีแค่5 เล่มต้องให้ท่านผู้ชมหมดเลย
แล้วพิมพ์เนี่ยนะฮะท่านผู้ชมฮะ พิมพ์ในรอบแรกเนี่ยครั้งที่1เนี่ยเพียงแค่ 23,000 เล่มนะฮะ
ไม่เยอะนะ
ไม่เยอะฮะ
ไม่เยอะ
23,000 เล่มเนี่ยแจกทั่วประเทศแจกห้องสมุดแจกโรงเรียนแจกสถาบันการศึกษานะฮะ เหลือมาให้เรา5เล่มเนี่ยนับว่ามากแล้วนะฮะ
<laughs> ใช่
เราก็จะมอบให้ท่านผู้ชมฮะ
SMS ที่ขึ้นอยู่หน้าจอ
SMS มา ส่งมานะครับส่วนท่านที่ไม่ได้นะครับ
นะฮะ
ไปดูนะฮะไปดูใน เว็บไซต์ของทางกระทรวงวัฒนธรรมนี่ฮะทีมงานเราน่ารักมากขึ้นมาให้ดูเลยนะเห็นไหมฮะท่านผู้ชมฮะ
นี่ ดาวน์โหลดตามนี้นะฮะ
ยาวๆ
ยาวเกิน
<laughs> ไม่เป็นไรเอามือถือถ่ายไปก็ได้ฮะหรือเข้าไปในเว็บไซต์ของกระทรวงวัฒนธรรมก่อนนะ
นะ ฮะ
www.m แล้วก็ขีดกลางเนี่ย culture
culture.go.th
ใช่ฮะ
แล้วไปหาดูในนั้นอีกที
มันจะลิงก์ไปเรื่อยๆ
ลิงก์ไปเรื่อยๆ
ใช่แต่ถ้าเกิดจะเอาแบบฉบับเต็มท่านเขียนตามนี้ฮะ และจะเข้าไปโป๊ะได้ดูเลย
ครับ
ได้ดูแบบเป็น e-book ตั้งแต่หน้าแรกจนถึงหน้าสุดท้ายเลยนะฮะ เอาละฮะ